ขอเธอได้ไหมสักดอก สักดอก สักดอกสักดอกขอเธอได้ไหมสักดอก เห็นเธอเราอยากจะได้กุญแจอันหนักใจจริงแท้ว่ากุญแจอยู่ไหน อยากจะเดินเข้าไปถามไกลๆว่าเธอมีกุญแจหรือไม่อยากจะไขหัวใจขอเธอได้ไหม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันคุณครูแองจี้ในรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ
สักดอก
แหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงทางภาษาที่จะพาคุณไปหา
เสียง
พร้อมได้สาระ
โอละนอแก้วตาพาให้ใจไหวหวั่นอยากจะใกล้อยากจะชิดทุกวัน อยากเข้าไปอยู่ในหัวใจเธอนั่นแต่หัวใจเจ้ากรรมดันปิดประตู ก็ใจเธอ
สำหรับวันนี้ขอเสนอความรู้เกี่ยวกับสระเออ สระเออเกิดจากรูปสระที่เรียกว่าไม้หน้าตัวอ
อยากจะได้
สระเออนั้นนะคะจะเขียนไว้ด้านหน้าและด้านหลังพยัญชนะเสมอค่ะ
ไหน
เมื่อนำสระเออผสมกับพยัญชนะจะออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นผสมด้วยเสียงเออเสมอนะคะเช่นคำว่า
ขอเธอได้ไหมสักดอก
เพอ เรอ เมอ
เธออย่าคิดอื่นไกลแค่อยากขอมาไขประตูใจของเธอ คนมันชอบเธอมันใช่นะเออพูดจริงๆอย่ามองว่าตัวฉันเวอร์
เราลองไปฝึกอ่านคำที่ออกเสียงด้วยสระเออกันนะคะคำนั้นคือคำว่าเงินค่ะ เงินค่ะ อ่านอย่างนี้นะคะงอเออนอเงิน อีกครั้งนะคะ งอเออนอเงิน งอเออนออ่านว่าเงินค่ะ
ว่าเธอมีกุญแจหรือไม่อยากจะไขหัวใจขอเธอได้ไหมสักดอก ขอเธอ
เราลองไปฟังประโยคตัวอย่างที่มีคำว่าเงินกันดูนะคะ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือฮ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 ือเงินน่ะมีไหมเงินน่ะมีไหมเงินน่ะมีไหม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 
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินมีไหม
จะสังเกตได้ว่าคำที่ผสมด้วยสระเออและมีตัวสะกดนั้นจะมีทั้งแบบลดรูปเช่นคำว่าเคย คงรูปเช่นคำว่าเทอม เปลี่ยนรูปเช่นคำว่าเดินค่ะ สำหรับวันนี้รายการภาษาไทยไม่ยากเลยอ่ะและดิฉันคุณครูแอนจี้ก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ทาง Thaieasy Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเงินนะมีไหมเงินนะมีไหมไม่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 
ขอเธอได้ไหมสักดอก
มาเจอมาเที่ยวช่างเที่ยวจิตจนใจคิดพิศวาสจนขาดไม้คล้ายสีตาเสน่หาพระนารายณ์กุญแจชายรายมนต์ดังมนต์เอ่ย